สวัสดีครับ นี่คือ คลิปของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนะครับโดยมีธง เป็นสัญลักษณ์ ของลัทธิ นะครับ ทีนี้ลัทธินี้เป็นลัทธิที่จะแนะนำให้ ประชาชนชาวไทยทุกๆบ้านทุกๆครอบครัวนะครับ ได้ตื่นตัวอัปเดตยกระดับ บ้านของท่านที่มีเลขที่บ้านนะฮะ ติดธงนี้นะครับ เพื่อที่จะไปทำการเมืองโลก ทำให้ยกระดับบ้านกลายเป็นสภาชั้นสูงนั่นเอง เป็นสภาชั้นสูงที่สูงกว่าสภาสัปปายะสภาสถานที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เรามีพรรคการเมืองไปพูดคุยกัน เพื่อที่จะออกกฎหมาย หรือสร้างโปรเจกต์ใดๆก็แล้วแต่หรือแก้ประเด็นอะไรแต่ของชาติ นะครับ ตรงนั้นเป็นสภาชั้นล่าง แต่ที่บ้านจะเป็นสภาชั้นสูงทำการเมืองโลก ระหว่าง ทำการเมืองโลกกับเล่นการเมืองน้ำเน่าประเทศไทย แตกต่างกันครับตอนนี้เราต้องแยกนะ แยกเส้นทางเดินของประเทศไทยแล้วก็เชิญชวนคนไทยทั้งประเทศมาเดินเส้นทางใหม่ ด้วยการทำการเมืองโลกกัน ทำที่บ้านนะ ทำที่บ้านไม่ต้องไปอาศัยสสพรรคการเมืองแล้ว <coughs> ขออภัย เราจะตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นะเราจะทำการปกครองประเทศเอง โดยใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจแทนลัทธิรัฐธรรมนูญนั่นเอง เราใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญมาตั้งเก้าสิบสองปีมีรัฐธรรมนูญ ยี่สิบฉบับ นะ เป็นลัทธิที่เราต้องไปเลือกตั้งเลือกตัวแทน แล้วก็ตัวแทนก็จะตั้งตัวเป็นรัฐบาลนั่นเอง นะแต่ทีนี้รัฐบาลเนี่ย สรุปจะสรุปรัฐบาลแล้วกันว่าเป็นประโยชน์ต่อประชาชนแบบไหน <coughs> ข้อสรุปก็คือว่า รัฐบาลนี่คือตัวซวย ตัวเกะกะตัวถ่วงความเจริญตัวตัดโอกาสลูกหลานท่านและตัวท่าน แล้วก็ตัวกดความมั่งคั่งมั่นคงของท่านไม่ให้มีความมั่งคั่งมั่นคง นั่นคือรัฐบาลนะครับที่เป็นอยู่ ผมพูดนี้เป็นประโยคที่ ถูกต้องแล้วล่ะ ยังมีประโยคที่ผมจะพูดแบบเนี้ยตรงๆอย่างเงี้ย หลายประโยคแล้วมันจะไปกระทบคนไทย หลายอาชีพดังนั้นผมก็ขอแจ้งไว้ตรงนี้ แจ้งให้ท่านทราบไว้ว่า ประโยคต่างๆที่ผมพูดเนี่ย ที่ไปกระทบต่ออาชีพต่างๆลดเครดิตลดชื่อเสียงของเขาลดความน่าเชื่อถือเนี่ย นะ ที่ผมพูดไปพูดไปตามหลักการนะครับตามหลักการ เพื่อให้ประชาชนเนี่ย ที่หลงทิศหลงทางกันอยู่เพราะว่าคนไทยทั้งประเทศเป็นผู้หลงทิศหลงทางครับ เป็นผู้ที่แยกถูกแยกผิดก็ไม่เป็น แยกถูกก็ไม่ได้ คือไม่สามารถแยกได้เลยเป็นเรื่องที่น่าสงสารมากเป็นเรื่องที่เราจะต้อง มองข้ามไม่ได้ทำเฉยก็ไม่ได้ อยู่เงียบๆก็ไม่ได้ทำเป็นไม่มีอาการไม่รู้สึกไม่ได้ครับ มันถึงเวลา ถึงไฟบังคับ ถึงกาลเทศะที่จะต้อง ที่ต้อง พูดง่ายๆกำจัดเลยใช้กำจัดเลยกำจัดคือทิ้งไปเลยอ่ะ แล้วเกิดสิ่งใหม่นะเพราะว่าอยู่ในยุครอสิบเป็นยุคที่ต้องทิ้งของเก่าแล้วได้ของใหม่ ไอ้การทิ้งของเก่าได้ของใหม่นี่แหละครับมัน เป็นการมหาปฏิวัติเลยเป็นการปฏิวัติใหญ่ ดังนั้นประเทศไทยทุกวงการถูกปฏิวัติใหม่หมด ก็ดูอย่างบ้านท่านดีครับผมก็แนะนำให้ เปลี่ยนจากลัทธิรัฐธรรมนูญมาเป็นลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ บ้านท่านก็กลายเป็นสภาชั้นสูงไปเลย เป็นสภาชั้นสูงนะสูงกว่าสภาสัปปายะสภาฐานที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะนั่นเป็นสภาชั้นล่าง ที่มีเสือสิงห์กระทิงแรด มีงูนะฮะงูเห่ามีลิงกินกล้วย เต็มไปหมดในสภานั้นนะเป็นสภาของเดรัจฉานนั่นเอง เพราะฉะนั้น ประชาชนจะต้องยกระดับบ้านเป็นสภาชั้นสูงเป็นสภาของมนุษย์ ที่เป็น Sodabaan_Tippatai นะ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมจะปกครองประเทศเอง นะเป็นอย่างนั้นเป็นสภาชั้นสูงแล้วแล้วไปทำการเมืองโลกเลย เพราะฉะนั้นเรื่องราวของผมเนี่ยเป็นเรื่องใหม่ที่คนไทยทั้งประเทศต้อง ตั้งสติกันเลยใช้ว่าตั้งสติตั้งอกตั้งใจ นั่งดูคลิปถึงแม้ว่าคลิปนี้จะเป็นการทำของชาวบ้านคนหนึ่ง ที่เป็นชาวบ้านผาเหล่า ซึ่งเป็นผู้บรรลุการใช้อำนาจธิปไตย จึงได้ทำคลิปนี้ขึ้นมา และประกาศตัวเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดของประเทศไทยในขณะนี้นะ เพราะผมมีทางเดินใหม่ให้กับประเทศไทย เรียกว่ามรรคนั่นเอง หรือวิสัยทัศน์ ที่มีชื่อว่าสี่อภิหลักไทย สี่อภิหลักไทยเนี่ยเราจะประกาศต่อเวทีโลกทำการเมืองโลกด้วยสี่อภิหลักไทยหมายความว่าประเทศไทยมีหลักใหญ่สี่หลัก หนึ่ง ธรรมาธิปไตย ที่ประชาชนปกครองประเทศเองไม่มีรัฐบาลไม่มีการเลือกตั้ง อันนี้หลักใหญ่เป็นเรื่องใหญ่ของโลกโลกยังไม่เคยมีการปกครองธรรมาธิปไตยประเทศไทยเป็นประเทศพุทธจึงต้องปกครองเป็นระบอบธรรมาธิปไตยเพราะเป็นการปกครองแบบมนุษย์ปกครอง ไม่ใช่แบบโลกาธิปไตย และอัตตาธิปไตยที่ประเทศไทยใช้อยู่ นะอัตตาธิปไตยก็คือ ตัวกูของกูพรรคกูเงินกูตระกูลกูประเทศก็ต้องเป็นของกูแล้วในสุดกูก็ซื้อประเทศแล้วให้ลูกกูไปเป็นนายกได้นั่นคืออัตตาธิปไตยแล้วก็มีคนก็ทำให้เห็นอยู่คาตาท่านก็เห็นอยู่ทุกวันนี้ นะเข้าใจแจ่มแจ้งนะอะไรก็เรียกอัตตาธิปไตยส่วนโลกาธิปไตยก็คือของนายทุนนั่นเอง นายทุนอยู่ในประเทศไทยสบายเจริญงอกงามนะประเทศเจริญแต่ไม่ใช่ของประชาชนนะเป็นของนายทุน แต่ประชาชนน่ะตัวประเทศเป็นยังไงมีหนี้ครัวเรือนสูงไอ้นี่มันความมั่งคั่งมั่นคงประชาชนไม่มีเพราะฉะนั้น เราอยู่ในประเทศที่ผิด เราผิดที่ผิดทางเพราะฉะนั้นเราต้องออกจากประเทศไทยปัจจุบันนี้ต้องทิ้งเลยไปอยู่ประเทศไทยตัวจริงและจึงจะอยู่ถูกที่ถูกทางเพราะประเทศไทยตัวจริงนั้นประชาชนเป็นมนุษย์ ที่ปกครอง ปกครองประเทศเองปกครองแบบมนุษย์อ่ะไม่ใช่ปกครองแบบเดรัจฉานเพราะฉะนั้นสภาก็ต้องเป็นสภาชั้นสูงนั่นเอง เหตุที่สูงก็ใช้การปกครองแบบมนุษย์ที่ใช้ธรรมาธิปไตยนั่นเอง นะอาจจะฟังยากฟังเข้าใจยากศัพท์ใหม่ๆก็ฟังไปเรื่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวท่านจะเข้าใจเอง ท่านก็จะฟังคลิปผมไปเรื่อยๆก็จะเกิดปัญญาเป็น Sodabaan_Tippatai เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พร้อมจะปกครองประเทศเองนั่นแหละครับ นะถ้าจะเป็นอย่างที่ผมเป็น ในเมื่อผมเป็นแล้วผมก็ไม่อยากเป็นคนเดียว เพราะการเป็น Sodabaan_Tippatai เป็นได้ไม่ยากครับเป็นได้ง่ายๆเพียงแค่นั่งฟังคลิปที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยท่านก็จะเกิดปัญญา นะแล้วท่านก็จะส่งใบแสดงเจตจำนง ใบแสดงเจตจำนงนั่นแหละคือคำสั่งท่าน ท่านมีอำนาจแต่ท่านไม่สั่งก็เสียของดังนั้นท่านต้องส่งใบแสดงเจตจำนงเพื่อออกคำสั่ง สั่งทั้งทีให้มีสิบทีมเลยเพราะอยู่ในยุครอสิบและสิบทีมนี้แหละจะสร้างกิจดาวิหารในยุครอสิบ จึงจะเป็นยุคศรีวิไลนั่นเองเพราะยุครอสิบเป็นยุคศรีวิไลการจะสร้างเป็นศรีวิไลได้ต้องใช้สิบทีมนะและสิบทีมนี้มาเรียงร้อยต่อกันเรียกว่าขบวนขบวนนี้จึงมีชื่อว่าขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง เพราะเราจะทำการกู้ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง คือทิ้งประเทศไทยปัจจุบันเนี้ยก็เหมือนทิ้งกรุงศรีอยุธยา นะแล้วก็สร้างราชธานีใหม่ก็คือสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจอย่างเงี้ยแล้วก็ทำนุบำรุงพุทธศาสนา ตาม ยุทธศาสตร์ของพระเจ้าตากนั่นเองที่นี่มาเดินรอยตามพระเจ้าตากอีกครั้งหนึ่งในยุค เอ ไอ นะ ก็เนี่ยคืองานของ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนะ ท่านอาจจะแปลกใจที่ เอ๊ะชาวบ้านคนหนึ่ง สร้างลัทธิขึ้นมานะฮะ ชื่อลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ เพราะชาวบ้านคนนี้ เป็นผู้ถูกกระทำจึงมีสิทธิ์ที่จะสร้างระบบระบอบใหม่ เป็นผู้ถูกกระทำนะ เพราะว่า อายุเจ็ดสิบแล้วไม่มีอะไรเลยไม่มีบ้านของตัวเองไอ้ที่ใช้นี่เป็นใช้อาคารของที่อื่นครับนะไม่มีบ้านแล้วก็ งานการก็ไม่มีความมั่งคั่งมั่นคงนะครับเพราะเป็นแรงงานมาตลอดนะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็ รายได้ตอนนี้ก็มีแต่สวหกร้อยใช่ไหมอายุเจ็ดสิบก็เจ็ดร้อย แล้วก็บัตรสวัสดิการคนจนก็ได้เป็นของแค่สามร้อยหนึ่ง ซึ่งมันไม่พอนะ ไม่พอ นะ ความที่ไม่พอนี่แหละความมั่งคั่งมั่นคงไม่มีและอยู่ในโลกยุค เอ ไอ ที่มันกำลังเปลี่ยนแปลง เพราะนั้นคนระดับล่างถูกกระทบถูกกระทำ นะ หมด หมดที่พึ่งไม่มีโอกาสไม่เห็นโอกาส ดังนั้นคนระดับล่าง จึงมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะสั่งเปลี่ยนแปลง ออกแบบประเทศไทยใหม่มาตรฐานใหม่ ผมจึงได้ศึกษาและวางรากฐานประเทศไทยใหม่หมดเลย นะเพื่อให้เป็นไปตามลิขิตของประเทศประเทศมีลิขิต ดังนั้น ต้อง ต้องศึกษากันแล้วก็ทำให้ตรงตามลิขิตประเทศใช่ ผมเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ประเทศไทย หมดสภาพตอนนี้อยู่ในเวทีโลกเรามีสภาพที่หมดไม่ว่าจะเป็นทางด้าน การทูตหรือทางด้านการต่างประเทศเราหมดสภาพไม่น่าเชื่อถือ นะ ทางเศรษฐกิจสินค้าส่งออกเราก็แย่ตกต่ำหมด การศึกษาเรายิ่งแย่ใหญ่เลย นะ แต่การท่องเที่ยวยังดีอยู่วิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ประชาชนยังดีอยู่ ไอ้ส่วนที่ดีมันเป็นธรรมชาติของประเทศ แต่ส่วนที่แย่คือสิ่งที่เราพยายามแข่งขันกับชาวโลกเราสู้ไม่ได้หมดสภาพ ดังนั้นต้องปรับประเทศใหม่ ใช้คำว่าทิ้งเลย เพราะว่าทุกอย่างเราเหมือนก็อยู่กรุงศรี ที่ต้องทิ้งกรุงศรีตอนสุดท้ายกรุงศรีอยุธยานะ ก็ต้องเกิดกระบวนกู้ชาติภาคสองนั่นเองเพราะต้องทิ้งแล้วพระเจ้าตากเห็น เห็นแล้วเห็นอาการแล้วต้องรีบทิ้งแล้วเหมือนกันผมก็เห็นอาการประเทศไทยแล้วหมดสภาพแล้วต้องทิ้งนะ อ่าเพราะฉะนั้นที่นี่ก็เดินตามรอยพระเจ้าตากอีกครั้งหนึ่ง เป็นกระบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองนั่นเอง เพราะว่าเราอยู่ในเกณฑ์ที่ต้อง ต้องทิ้งกรุงศรีอยุธยาเพราะผู้นำงอนแง่น สมัยกรุงศรีอยุธยาผู้นำก็งอนแง่นส่วนกลุ่มการเมืองต่างๆกลุ่มอำนาจต่างๆในกรุงศรีก็แตกแยกกันไม่เป็นที่พึ่งเลยแล้วเปิดอาซาให้ นะเป็นอย่างเงี้ยหลานหลวมกันหมดมันเหมือนกันเลยเนี่ยพรรคการเมืองมันแตกมันเลอะเทอะเละเทะข้าราชการก็ไปกันใหญ่เลยเป็นนอมินีเป็นสีเทาให้พวกเทาเจริญกันโอ้ นะศัตรูมาล้อมกรุงมันก็คือนอมินีเต็มประเทศหมดแล้วศัตรูยุคนี้คือนอมินีนะอ่าพวกเทาอ่ะพวกนอมินีนะ โดยได้รับการสนับสนุนเอื้ออำนวยจาก ข้าราชการนั่นเอง อ่านอมินีคือมันมาล้อมกรุงเรียบร้อยแล้วเต็มไปหมดเอาความมั่งคั่งมาคงไปหมด ส่วนข้อที่สี่ประชาชนอดอยากก็เหมือนกันกรุงศรีอยุธยา ตอนนี้ประชาชนก็อดอยากเหมือนตอนกรุงศรีอยุธยาเลยสี่ข้อนี้เข้าเกณฑ์เดียวกับกรุงศรีอยุธยาต้องสิ้นสุดจบยุคนั่นเอง พูดง่ายประวัติศาสตร์มาซ้ำรอยอีกครั้งหนึ่ง นะเข้าใจนะเพราะฉะนั้นผมในฐานะผู้ที่ บรรลุการช้านิธิไตยก็เลยไหวตัวมาสวมบทบาทกระบวนกู้ชาติประตักสอง นะเพราะฉะนั้นท่านใดอยากร่วมกระบวนกู้ชาติประตักสองโดยเฉพาะท่านที่เป็นฟลูเอนเซอร์ท่านที่เป็น คน ทำเพจดังๆมีชื่อเสียงนะท่านที่เป็นกลุ่มที่จับได้ไล่ทันนะ ยกตัวอย่างก็ได้เช่นสีเหลืองเนี่ยจับได้ไล่ทันอย่างเงี้ย นั่นแหละครับ ตอนนี้ได้ข่าวว่าไปประชุมไล่ประชุมประท้วงคาสิโนใช่ไหมอันนั้นเป็นการแสดงออกของอาการอักเสบของประเทศไทยก็คือระบบผิดเพี้ยนของประเทศไทยอ่ะเพราะนั้นก็ต้องมีการประท้วงอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา แต่งานผม ไม่ได้เชิญชวนให้ทำแบบนั้น งานผมนี่เชิญชวนทำการเมืองโลกเลยแล้วการเมืองประเทศไทยหายไปเอง นะหายไปเองไม่ต้องไปต่อสู้แบบนั้นแต่การกระทำนั้นไม่ผิดถูกต้องแล้วท่านไปประท้วง ก็เป็นการแสดงออกนะแต่ว่ามันไม่จบ จะให้จบเนี่ยท่านต้องทำการเมืองโลก ทำการเมืองโลกแล้วประเทศไทยเปลี่ยนเลยมันจะไม่มีการเมืองประเทศไทย นะมันเป็นการเมืองโลกเลย การเมืองประเทศไทย มันมันมันหายไปมันไม่มีตัวแทนอ่ะประชาชนปกครองประเทศเองอ่ะเออมันไม่มันหายไปแล้วไอ้การเมืองแบบน้ำเน่าประเทศไทยที่เป็นอยู่ขณะนี้ มันไม่มีต่อไปเพราะประชาชนปกครองตนเองการทำการเมืองโลกนี่คือประชาชนปกครองตนเองนะเป็นต้นแบบโลกให้โลกได้ดูได้เห็นเนี่ยตรงเนี้ย ทีนี้หลักการต่างๆเวลาผมอธิบายไปเนี่ย มันจะไปกระทบกับพวกอาจารย์มหาลัยพวกเรียนนอกเรียนสูงอ่ะเพราะผมเป็นแค่ชาวบ้านอ่ะ แต่ว่าองค์ความรู้หรือความเข้าใจของผมเนี่ย มันไป มันไปกดเครดิตพวกเขาอ่ะเขาจะไม่พึงพอใจเพราะนั้นก็แจ้งให้ท่านที่เป็นด็อกเตอร์หรือคนที่เรียนนอกหรืออาจารย์ทั้งหลายนะครับให้ทราบว่าไอ้ที่พูดไปเนี่ยไม่มีเจตนาจะไปยกตนข่มท่านนะไม่มีเจตนาแต่ต้องมีแต่แต่มีเจตนาที่จะอธิบายให้ประชาชนที่เข้าใจผิด หลงเข้าใจผิด ให้มีสติให้มีสติใหม่ แล้วมองโลกให้มันเป็นจริงนะอย่ามอง ดูให้ภาพมายาที่เขานำเสนอ นะมองเป็นจริง นะว่า อาจารย์ทั้งหลายมหาวิทยาลัยทั้งหลายที่เป็นข่าวสื่อทั้งหลายเชิญชวนมานั้นนะ อาจารย์ทั้งหลายเขาก็ไม่มีวิธีแก้ปัญหาประเทศ แต่ เป็นผู้อธิบายปรากฏการณ์ได้เพราะนั้นก็จะอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองแต่แก้ปัญหาประเทศไม่ได้การจะแก้ปัญหาประเทศนั้น ก็จะต้องใช้ยุทธศาสตร์ ของนักปฏิวัตินั่นเอง ซึ่งผมมาสวมบทบาทนักปฏิวัติ ไปในตัวโดยอัตโนมัติ แต่ประกาศตัวเป็นนักอนาคตศาสตร์ซึ่งก็คือนักปฏิวัตินั่นเองนะครับนักอนาคตศาสตร์กับนักปฏิวัติ อันเดียวกันนั่นแหละครับแต่เรียกคนละ บทบาทคนละหน้าที่คนละ แล้วแต่วงการไหนจะเรียกนะ คืออันเดียวกันนะเพราะเป็นผู้ที่ทิ้งของเก่าแล้วติดตั้งของใหม่ คือนักปฏิวัตินั่นเอง คือนักอนาคตศาสตร์ เพราะมันต้องมีของใหม่ของเก่าก็ปรับปรุงใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่ นะเป็นแบบนี้นะอัปเดตกันใหม่ เห็นภาพนะเข้าใจนะดังนั้นท่านจะได้ประเทศไทยใหม่ตัวจริงเกิดขึ้นในยุค เอ ไอ นั่นเอง เพราะนั้นก่อนจะได้ของใหม่ต้องทิ้งของเก่าอ่ะอันเนี้ยเวลาจะทิ้งของเก่าก็จะตรงนี้แหละมันเป็นปัญหาที่ ท่านทั้งหลายยังติดยึดในประเทศไทยของเก่า เมื่อเจอคนมาประกาศท่านจะทำอย่างไร เออท่านอยากอยู่ของเก่าไหมหรืออยากมาอยู่ของใหม่ ท่านก็ศึกษางานผมจะได้รู้ว่า มันมีอะไรใหม่ ซึ่งมันมี ใหม่ไปแล้วท่านคิดไม่ถึงอ่ะ ไม่มีในโลกใบนี้เป็นโมเดลใหม่ที่โลกไม่เคยมีแต่ประเทศไทยประกาศใช้ ทำการเมืองโลกเลยนำโลกเลย อันเนี้ย ปัญหาของประเทศไทยคือคนไทยไม่กล้านำโลก แล้วส่วนผมงานผมเป็นงานประกาศคนไทยต้องนำโลกตรงเนี้ยไอ้ตรงต้องนี่แหละที่คนไทย ไม่พอใจคนไทยไม่พอใจเขาก็ต้องเพราะมันเหมือนไปบังคับเขาอะ ไปบังคับไปกดเขาอย่างเงี้ย แต่ต้องบอกว่าเหตุที่ต้องใช้คำว่าต้องก็เพราะว่ามันเป็นไฟบังคับ ประเทศไทยต้องไปเป็นชาติมหาอำนาจและมันถึงยุครอสิบมันต้องทิ้งของเก่าติดตั้งของใหม่ ท่านเข้าใจไฟบังคับไหม ถ้าให้เทียบผมเทียบกับนักมวยจะเข้าใจง่ายเพราะคนไทย ชอบมวยนักกีฬามวยคนไทยชอบเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว กีฬามวยเนี่ยเราก็รู้เราก็ทราบกันอยู่เต็มอกอยู่แล้วว่า เมื่อนักมวยคนใดได้ เวลาต้องขึ้นชิงแชมป์อ่ะนะได้ถึงเวลาแล้ว แรงที่เรา มีอยู่เนี่ยมันได้ ได้จังหวะที่จะขึ้นชิงแชมป์แล้ว นะ ก็ต้องเข้าสู่โปรแกรมถูกไหมเข้าสู่โปรแกรมไอ้เข้าสู่โปรแกรมนั่นมันมีแต่คำว่าต้อง ต้อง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 ตื่นเช้าต้องออกวิ่งต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ ต้องหมดเลย เพื่อไปชิงแชมป์ไงถูกไหมเพราะเป็นไฟบังคับ เหมือนกันประเทศไทยอยู่ในไฟบังคับต้องเป็นชาติมหาอำนาจ ดังนั้น มันต้องหมดเลย ไอ้สิ่งที่ต้องนี่แหละที่ท่านไม่พึงพอใจเวลาผมพูด นะเพราะฉะนั้นก็แจ้งแจ้งไว้ล่วงหน้าทราบก่อน ไม่ได้มีเจตนาจะมา ยกตนข่มท่านสั่งโน่นสั่งนี้อะไรเงี้ยไม่ใช่ มันมีเหตุจำเป็นที่ต้อง <laughs> ต้องเป็นไฟบังคับเพราะต้องเป็นชาติมหาอำนาจต้องทิ้งของเก่า ติดตั้งของใหม่ นะเข้าใจผมนะ ส่วนการเป็นผู้นำเนี่ยประกาศเป็นผู้นำการลงทุนเนี่ย ตัวผมเองก็ไม่ได้เป็นคนฉลาด ไม่ได้เป็นคนฉลาด และก็ไม่ใช่คนโง่อ่าผมไม่ใช่คนฉลาดและไม่ใช่คนโง่ แต่อยู่กลางๆเป็นคนอยู่กลางๆกลางๆมันมองเห็นว่าคนฉลาดเขาทำยังไงคนโง่ทำไงแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ทำแบบคนโง่คนฉลาดทำยังไงจึงจะฉลาดไปต่อได้เป็นประโยชน์ก็เลือกเอาตรงนั้นดีครับเออแค่นั้นเอง ผมคือ กลางๆไม่ฉลาดไม่โง่ เห็นทั้งเห็นทั้งคนโง่ทำเห็นทั้งคนฉลาดทำ แล้วเราก็มาวางเส้นทางใหม่นะ นะเป็นอย่างนี้นะผมว่าคงเข้าใจนะ เออ ถ้าให้เทียบก็ ศูนย์กลางฟุตบอลอ่ะตัวกลางตัวจ่าย จ่ายบอลรู้ว่าบอลมันจะวิ่งยังไง หรือวอลเลย์บอลก็ได้ เป็นเซตเตอร์เอ่อตัวกลางคอยจ่ายบอลนั่นแหละนะ เอาละ เมื่อเข้าใจแบบนี้แล้ว ก็จะทำให้ คนไทยทั้งหลาย ลดความตึงเครียดเพราะว่าเจองานของนักอนาคตศาสตร์เจองานผมแล้วมีแต่คำว่าต้อง แล้วท่านจะต้องปรับตัวไง ต้องอัปเดตต้องปรับตัวต้องไปอยู่ต้องไปใช้ต้องแสดงต่อเวทีโลก ต้องมีไอเดียใหม่ๆเออ ต้องปรับวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ใหม่ ไม่อยู่ใน comfort zone ตัวเองละเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นการปฏิวัติคนไทยเลยอ่ะ <laughs> เพราะฉะนั้น คนไทยทั้งหลายจะต้องดูคลิปนี้ เพื่อให้เข้าใจนะฮะทีนี้ก่อนดูก็จะแจ้งให้ทราบก่อนผมก็ต้องแจ้งให้ทราบไปก่อนว่า เนื่องจากเป็นไฟบังคับของประเทศต้องเป็นชาติมหาอำนาจเราจะเป็นต้องวางรากฐานประเทศใหม่ การวางรากฐานประเทศใหม่นี่แหละที่มันทำให้คนไทยต้องมีแต่คำว่าต้อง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  เหมือนนักมวยที่ต้องขึ้นชิงแชมป์มันก็ต้องเป็นคำว่าต้องต้องต้อง อ่ะทีนี้เราชิงแชมป์อะไร เราจะ ชิงแชมป์เป็น มหาอำนาจเบอร์สาม เพราะประเทศมีลิขิต เราจะไปชิงแชมป์เป็นมหาอำนาจเบอร์สามเพราะประเทศมีลิขิตนะ มีลิขิตต้องไปเป็น เพราะนั้นก็จะต้อง ทำตาม step ที่ผมแนะนำให้ ก็จะได้ประเทศไทยใหม่นั่นเอง นะครับ เอาละไปดูรายละเอียดข้างในอีกเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ก็มาแนะนำ ก่อน คุยกันก่อนให้เข้าใจก่อนว่า งานที่ผมทำมาเนี่ย ผมไม่มีเจตนาจะมายกตนข่มท่าน ไม่ไม่ได้เป็นคนบ้าอำนาจอยากจะมาปกครองท่าน ท่านต่างหากจะปกครองตนเองนะ แล้วก็ ไม่ได้มาหลอกลวงเพราะมันจะดูเหมือนคนหลอกลวงแต่ที่นี่มีการซื้อลงทุนซื้อกล่องของขวัญธิปไตย คนละ หนึ่งพัน บาททุกคนนะที่มีบัตรประชาชนต้องลงทุนซื้อกล่องของขวัญธิปไตย ซื้อให้ตัวเองอ่ะ เพราะตัวเองคือประเทศเนี่ยก็เหมือนท่านซื้อให้ประเทศซื้อให้ตัวเอง ซื้อกล่องของขวัญธิปไตยกล่องของขวัญธิปไตยจะมีใบแสดงเจตจำนงนะฮะ แล้วก็ต้องส่งใบแสดงเจตจำนงไปนั่นแหละ ซึ่งใบแสดงเจตจำนงนั่นแหละคือคำสั่งท่าน ท่านจะสั่งทีเดียวครั้งแรกสั่งสิบทีมเลยสิบทีมไปแก้ปัญหาประเทศหมดเลยแล้วสิบทีมแต่ละทีมดูแลสี่กระทรวง เอออย่างเงี้ยสิบทีมก็สี่สิบกระทรวงอ่ะนั่นแหละคือคำสั่งท่านสั่งทีเดียวสี่สิบกระทรวงต้องปฏิบัติ ตาม นโยบายสี่พิหลัก นะเป็นอย่างนี้นะเข้าใจนะ หวังว่าคงเข้าใจลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจทีนี้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเนี่ย มีหลักอยู่ห้าหลัก นะที่ต้องปฏิบัติแล้วก็ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจผมก็ประกาศเปิดตัวในวัน จักรี วันครอบครัวจักรี หรือตระกูลจักรีหรือราชวงศ์จักรีนั่นเองนะเขาเป็นราชวงศ์ เป็นตระกูลหลักของประเทศไทยเป็นราชวงศ์นะ ส่วนประชาชนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ก็ ก็สร้างรัฐก็ใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเหมือนกันดังนั้นผมในฐานะผู้ให้กำเนิดลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ก็เลยต้องประกาศในวันจักรีเหมือนกัน วันเปิดตัวเปิดตัวเงียบๆนะฮะ เปิดตัวเงียบๆเพราะว่าเป็นชาวบ้านก็ต้องเปิดตัวเงียบๆไม่ได้ไปจัดไม่ได้จัดอลังการยิ่งใหญ่อะไรอันนั้นต้องไป หลังจาก มีทีมงานแล้วมีอะไรแล้วเปิดตัวอย่างเป็นทางการอันนี้เปิดตัวแบบ นัก ปฏิวัตินักปฏิวัติเปิดตัวคนเดียวก่อน นะแจ้งให้ทราบมาแจ้งให้ทราบ นะนักคิดคนหนึ่งมาแจ้งให้ทราบเพราะฉะนั้นนักคิดมาเปิดตัว ในวันจักรีนั่นเองวันของราชวงศ์จักรีนะ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจก็ ถ้าจะกำหนดวันเป็นวันที่หกก็จะไปซ้ำวันจักรี ก็เลื่อนไปอีกวันเป็นวันที่เจ็ดแล้วกันเจ็ดเมษา เจ็ดเมษาเป็นวันครอบครัวไทยมหาอำนาจเลยครับ ต่อไปก็ให้เป็นวันครอบครัวไทยมหาอำนาจเจ็ดเมษายนนะแบบนี้นะ เอาละ ก็คงเข้าใจความมุ่งหมายของผมแล้วนะครับ เหตุที่ต้องมีลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเพราะเราใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญมาตั้งเก้าสิบสองปีแล้วไม่เกิดประโยชน์ต่อประชาชนเลยประชาชนแย่ลงแย่ลงประเทศก็แย่ลง ดังนั้นเราจึงยกเลิกไม่ใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญเปลี่ยนมาใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเพื่อไปทำการเมืองโลกเลย เพราะตอนนี้โลกมันเปลี่ยนหมดละประเทศไทยก็ถือจังหวะน้ำขึ้นให้รีบตักช่วงจังหวะที่โลกเปลี่ยนเนี่ยเราจะรีบขึ้นไปประกาศเป็นชาติมหาอำนาจเบอร์สามเลย ต้องรีบประกาศนะโดยมีระบบระบอบมาตรฐานประเทศไทยใหม่ ให้ชาวโลกได้ดูได้เห็นนะเรามีมาตรฐานใหม่นะ มีทั้งระบบระบอบการปกครองมีทั้งประชาชนเป็นมนุษย์ของคำวินัยมีทั้งระบบการค้าเป็นทุนสูงมากนะ เนี่ยสี่สามสามสามสี่อัน อันที่สี่ก็คือ เป็นด้านจิตวิญญาณอันนี้จิตวิญญาณ ที่มนุษยชาติจะต้องใช้ ผัง อ่าผังไอ้ แมกนีโตกรรมอ่ะแมกนีโตกรรมนะอันนั้นไปอธิบายจริงเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเรื่อง เรื่องจิตวิญญาณไปอธิบายกันที เอาละครับ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ที่ ต่อไปจะยิ่งใหญ่ระดับโลกเพราะว่าเป็นลัทธิใหม่ นะ เรากำลังจะต้องเผยแพร่กันไปทั่วโลกเป็นลัทธิของประเทศไทยนั่นเอง เราก็เชิญชาวไทยทั้งหลายทุกบ้านทุกครอบครัวประชุมลูกบ้าน ประชุมลูกบ้านแล้วก็ทำการเมืองโลกกัน โดยดูตามสเต็ปขั้นตอนที่ผมจะอธิบาย ให้แต่ละบ้านได้รับทราบว่า ต้องทำอย่างไร ทำการเมืองโลกอย่างไรนะไปดูรายละเอียดข้างในอีกทีหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ผมแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ยินดีต้อนรับทุกท่านสวัสดีครับ